ค่ะสำหรับท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่คือดวงของคุณนะคะสำหรับท่านใดที่มีการบนบานศาลกล่าวอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาดูกันว่าสิ่งที่ท่านขอจะสำเร็จไหมบอกก่อนว่าชมคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ พี่หมอจะเปิดให้3ใบนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว้าวขึ้น Ace of the World ความสำเร็จค่ะ สิ่งที่คุณขออยู่ในใจความสำเร็จนะคะไพ่วงล้อแปลว่ามีการบนบานศาลกล่าวเกี่ยวเรื่องการเดินทางวีซ่ารวมถึงการขายอสังหาของชิ้นใหญ่เป็นเกี่ยวกับเรื่องตัวเงินจะสำเร็จนะคะ Temperance นะคะ บางคนก็ขอให้ชีวิตมีการปรับเปลี่ยน Temperance เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักนะคะไพ่ Temperance หมายถึงรวมๆการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอน บางคนก็ขอเรื่องความรัก บางคนก็ขอเรื่องหนี้สิน บางคนก็ขอเรื่องการขายทรัพย์สินอสังหาที่ดินนะคะ จะมีข่าวดีในเร็วๆนี้เข้ามาสำหรับคุณนะคะ ในสิ่งที่คุณบนบานศาลกล่าวเพราะไพ่ความสำเร็จขึ้นมาแบบเด่นชัดเป็นใบแรกนะคะ แล้วก็นี่วงล้อการเดินทางวีซ่านะคะสำเร็จเลยค่ะ ก็ใครผ่านมาแล้วเห็นคำทำนายนี้นะคะ ชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้ให้พลังงานนี้เกิดขึ้นจริงกับคุณภายใน 3 วัน 7 วันนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีบ๊ายบายค่ะรักทุกคนนะคะ